คือท่านผู้ชมเคยเห็นคลิปนี้หรือเปล่า
Do it! Just do it!
ต้องเคยเห็นมันผ่านบ้างแล้วแหละ พี่ Shia lebouf ครั้งแรกที่ผมเห็นคลิปเนี่ย ผมไม่แก้ตัวเลยนะเว้ย yeah มันเป็น Meme มันตลก ไอ้เหี้ยเขาแสดงออกด้วยท่าทางที่แม่งแปลกอะเข้าใจใช่ปะดูมันทำท่าดิ ทุกครั้งที่มันพูดคำแบบปลุกใจแล้วมันจะแบบ <laughs> เหมือนมันปวดขี้อะและมันมากับคำพูดที่เมื่อก่อนใช้เป็น Meme อย่าง Do it
Do it!
just
Just do it!
do it yes you can บางทีผมอาจจะยังเป็นเด็กอยู่นะตอนนั้นนะ
Yes, you can!
ที่ไม่เข้าใจความหมายที่เขาจะสื่อ แต่พอยิ่งโตขึ้นนะความหมายที่เป็น Meme ในนะตอนแรกก็เริ่มเปลี่ยนแปลง ความหมายที่เขาจะสื่อเนี่ยมันก็เริ่มกระจ่างขึ้นมาเรื่อยๆและเริ่มเปล่งประกายคำพูดของเขาที่พูดในคลิปตอนนั้นถึงมันจะสั้น เพราะคลิปมันประมาณแค่1 นาที มันก็มีความหมายดีๆออกมา และเขาเป็นคนที่พูดตรงพอสมควรเลยนะเว้ย นั่นก็คือ 1
Yesterday, you said tomorrow. So just do it!
2
Some people dream of success while you're going to wake up and work hard at it. Nothing is impossible.
3
You should get to the point where anyone else would quit, and you're not going to stop there.
4
If you're tired of starting over, stop giving up.
คือเอาตามตรงนะเว้ยในความคิดของผมนะ มันเป็นคลิปที่ปลุกกำลังใจที่ดีเลยแหละ ถึงแม่งจะเป็นเรื่องตลกในตอนแรกกับท่าที่แม่งเขากำลังทำอยู่นะ แต่พอเราเนี่ยได้แบบว่าเริ่มโตขึ้นมาแล้วเนี่ย ในช่วงที่เราได้เริ่มใช้ชีวิตมาเนี่ย ในช่วงที่เราผ่านเหี้ยอะไรมาเยอะเนี่ย จากที่เห็นตอนแรกเป็นเรื่องตลกกลายเป็นความหมายปลุกกำลังใจที่ลึกซึ้งมากๆเลย พอเข้าใจใช่ไหม เพราะว่าแต่ละคนในชีวิตอะมันไม่เหมือนกัน และแต่ละคนในชีวิตนี่ก็คงผ่านอะไรมาบ้างแล้วแหละ 'cause I did ทั้งความขี้เกียจ ทั้งมัวแต่ฝันถึงความสำเร็จโดยที่ไม่พยายามทำอะไรสักอย่าง มันคงไม่ถึงเป้าหมายหรอก มันคงไม่แบบว่าเอื้อมมือมาหา เคยคิดที่จะยอมแพ้กับทุกอย่าง กับทุกสิ่ง กับความฝัน แต่นั่นมันก็เป็นอดีตแล้วนะ ผมยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ เพราะว่าเอาตามตรงผมยังไม่ได้เรียนรู้อะไรมากถึงขนาดนั้น และผมก็แน่นอน ยังพยายามอยู่แล้ว ไม่หมด passion แน่นอน ไฟยังเหลือ ไฟยัง burning ยังเหลืออยู่เว้ย ยังเหลืออีกเยอะ ยังมีเชื้อเพลิงอีกเยอะ เพราะผมยังไม่ถึงเป้าหมายเลยว่ะ ถึงในอนาคตถ้าเกิดผมถึงเป้าหมายแล้ว เฮ้ย มันก็ยังมีเป้าหมายใหม่ขึ้นมาอยู่ดี แน่นอนอยู่แล้ว มันก็ยังไม่หมดง่ายๆแน่ๆ แต่พอพูดมาขนาดนี้แล้วอะแล้วคุณอะจะเป็นยังไง อย่ายอมแพ้นะเว้ย เพราะว่าคุณคงไม่อยากให้มันเป็นแค่หนึ่งวันหรอก เราควร พยายามให้มันเป็นวันแรกเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะเดินหน้าไปในวันต่อไปได้ เป็นไง เป็นไง เชีย เฮ้ย ว้าวเชี่ยกูคิดได้ไงวะเนี่ย ก็แค่นี้แหละ พอดีเห็นคลิปนี้แล้วมันอยากทำอะนะ กดไลค์กด Subscribe ได้นะครับผม ถ้าคุณอยากอะนะ แต่ถ้าเกิดคุณแน่ใจแล้วเนี่ย ลองเสพผลงานก่อนก็ได้นะครับ ก่อนที่จะกด แล้วก็บทสรุปของคลิปนี้ก็คือ
Do it! Just do it!